มาแล้วครับรถด่วน 75 นะ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 21 นาทีนะวันนี้ ก็ตอง5หลบแล้วนะหลบให้แซงไปก่อนแล้วนะ ถ้าไม่หลบนี่น่าจะได้รอทางที่บ้านแฮดนะ <laughs> 75 แต่ก็เลยเอาตอง5หลบนะ ไปแล้วครับรถด่วน 75 นะ ถ้า 75 ไม่วันนี้ไม่ช้านี่ตอง5น่าจะ ถูกกักไม่บัวใหญ่ก็หนองบัวลายนะแต่ว่าพอดีวันนี้ 75 ช้า 20 กว่านาทีนะ เลยมาถูกกักที่บ้านแฮดนะ <laughs>